สวัสดีค่ะ แฟนคลับของแสงคำฟ้านะคะ วันนี้ก็มาพบกันวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไม่ได้ลง คลิปของพลังงาน ฟรีพลังงานแสงแดดที่ไป ผ่านระบบ แผงโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็เอามาใช้ในบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์ วัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะคะ ตอนนี้แสงคำฟ้าคือตัดแล้วนะคะ ตัดน้ำตัดไฟตัดแก๊สทุกอย่างก็ หลายเดือนแล้วสี่เดือนห้าเดือนแล้วมีตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา โอ้ มีนาเลยนะคะมีนามีนาเมษาพฤษภามิถุนาโอ้กรกฎาสิงหาห้าเดือนละ ห้าเดือนแล้วนะคะ ก็โอ้ยจนลืมไปเลยนะคะว่าไม่ได้ซื้อเลยนะแก๊ส น้ำแล้วก็กองนะคะ กองกินนะแต่วันนี้นะคะบ้านพลังงานฟรีนะคะโดยแสงคำฟ้านะคะก็จะมาให้แฟนคลับได้เห็นนะคะความภูมิใจอีกอีกอันหนึ่งนะคะ ชแวบมาดูตรงนี้นะคะนี่คือต้นทุเรียนที่มันมีอายุการปลูกนะคะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วสี่ปีนะคะสี่ปีกว่าฮะทุเรียน ติดลูกอยู่สองลูกลูกหนึ่งก็โดนกระลอกเอาลงอีกลูกหนึ่งก็เอาถุงมัดประคบประงมนะคะไม่ได้ถ่ายก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวานนี้แสงคำฟ้าก็ได้กลิ่นนิดหนึ่งนะไปดม อ่าก็ไปดูจาก YouTube นะคะว่าวิธีการดูทุเรียนนะดูอย่างไรนะคะก็ดูว่าอ่า มัน อ่าจะตรงปลายของหนามทุเรียนนะคะมันก็จะ อ่าเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้นะคะแล้วก็เวลาเราไปเคาะดูแล้วมันก็ไม่แตกนะคะถ้ามันไม่แก่มันก็จะแตกนะคะแล้วก็เวลาเคาะมันก็ดังป้องป้องหลวมๆอย่างเงี้ยนะคะอ่าแสงคำฟ้าก็แล้วไปดูตรงก้นของทุเรียนนะคะว่าหนามทุเรียนมันจะชี้แยกไปคนละที่กัน ก็มี หลัก ความรู้หลากหลายนะคะใน YouTube นะคะแล้วก็แสงฟ้าเลยตัดสินใจเก็บเลยนะคะเก็บตัดตัดแล้วก็ ปลายขั้นทุเรียนนะคะก็ดูว่าตัดแล้วมันจะ เขาบอกว่าจะมีรสหวานนะชิมดูก็มีรสหวานนะแสดงว่าแก่แล้วนะคะวันนี้นะคะแสงฟ้าก็ได้ปอกเปลือกทุเรียนแล้วนะคะเพราะว่าทนกลิ่นไม่ได้นะแอบไว้ในห้องนอนนะคะ อ่า มี เป็นอย่างไรนะคะไปดูนะคะ ชแวบ <laughs> ปอกเสร็จแล้วนะคะทุเรียนนี่เห็นอยู่นี่นะคะเป็นหนึ่งหนึ่งลูกนะคะ พูก็ใหญ่มากเลยนะกินไปแล้วหนึ่งพูนะคะพูใหญ่ไปแล้วนี่จะให้แฟนคลับได้เห็นนะคะว่าการดูแลบำรุงรักษาไม่ได้มีอะไรมากมายมีอยู่ต้นเดียวนะคะใช้ปุ๋ย อ่าน้ำฉี่นะคะรดน้ำแล้วก็ ตรงบริเวณรอบๆก็ไม่ได้พรวนดินอะไรนะคะเพราะว่ามันหากินทางราก มันจะต้องปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะอย่าไปพรวนดินอะไร อย่าไปทำลายมันจะไปทำลายรากมันนะคะอายุของลูกนี้นะคะเขาบอกว่าต้องร้อยยี่สิบวันใช่ไหมคะแต่ว่าลูกนี้น่ะสี่เดือนเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
เฮ้ย สามสี่สิบสอง เออร้อยยี่สิบวันสี่เดือนจะห้าเดือนเลยนะคะเนี่ย
อืม
ดูนะคะ มันมันเกินอ่ะมันเกินร้อยยี่สิบอ่ะ
อืม
เนี่ยก็เลยตัดสินใจเก็บแล้วก็ดู ยูทูบ ว่ามันดูจากการแก่ยังไงก็ไปตัดสินใจเก็บนะฮะอร่อยมากเลยนะคะเนาะแม่เนาะแม่ลองชิมดูหน่อย
อ่า ชิมแล้ว
ลองชิม อร่อย
อร่อยอร่อย
อ่าอร่อยมากเลยเนาะแม่น่ะ
ไว้คนอื่นกิน
คือ หวงนะคะหวงเนี่ยจะไปกินกับข้าวว่างานเรากินไปเยอะแล้วนะคะลูกหนึ่งเดี๋ยวนะคะจะให้ดู ชะแวบ แฟนคลับดูเปลือกมันนะคะภูมันใหญ่มากเลยนะคะดูนะ ภู ภูใหญ่มากเลยนะ กินไปเห็นไหม อือหือกลิ่นหอมมากเลยนะคะเก็บทิ้งไว้วันสองวันเองนะคะไว้ซ่อนไว้ในห้องทีนี้มันได้กลิ่นกลัวมันจะแก่จัดเลยรีบเอามากินนะคะก็จะแบ่งเป็นหลายๆส่วนนะคะให้น้องๆให้อะไรชิมด้วย ก็ happy เลยนะคะเป็นลูกเดียวก็ภูมิใจนะคะมีต้นเดียวลูกเดียว happy ขอบคุณมากค่ะแฟนคลับสวัสดีจ้า